สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมท่านกำลังรับชม Koonguy Ch Channel นะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กันกับเกมมือถือเกมหนึ่งนะครับที่โอ้โหถ้าผมกล่าวชื่อไปนะครับผมทุกคนต้องรู้จักทุกคนต้องลองว้าวแน่ๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักเกมนี้แน่ๆนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Ragnarok นั่นเองอ๋อ นะครับผมก็สำหรับเกมนี้ที่เราจะมาหยิบมารีวิวกันในคลิปนี้นะฮะก็เป็น Ragnarok Revival นะครับผมเป็นRagnarok ในมือถือนะครับผมก็โอ้โหลองเล่นของเซิร์ฟจีนมาแล้วถือว่า ก็สนุกใช้ได้ครับสนุกใช้ได้แล้วก็น่าสนใจนะครับผมน่าสนใจมากเลยอยากมานำเสนอให้รับชมกันนะครับผมก็รู้สึกว่าตอนนี้กำลังจะเปิดให้บริการในไทยแล้วด้วยนะครับผมก็เปิดวันที่ 10 กุมภานี้นะครับผมก็ตอนนี้มีเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับผมก็เขาแจกของเพียบเลยก็ใครสนใจก็ไปลงทะเบียนได้นะครับผมโอเคมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับโอเคตอนนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟจีนนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูระบบกันคร่าวๆนะครับ บอกตรงว่าสนุกครับนะฮะโอเคมานะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเราไปกันเลยดีกว่านะครับมาเราลองสร้างตัวละครใหม่เลยนะครับผม เราเล่นหญิงเล่นชายดีวะ นะครับผมเคยได้ยินไหมตัวเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงนะฮะถ้างั้นเล่นตัวหญิง <laughs> นะครับผมตั้งชื่อก่อนเอาไปอะไรดี กายจ้านะฮะกายจ้าแล้วกันนะฮะ นะครับผมน่ารักดีนะฮะโอเคไป let's go นะครับผมพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย รอ loading แป๊บนึงนะครับผมโอเค โอ้ยมีบาโฟด้วยนะโอ้หลายดาวเลยนะครับเนี่ยนะฮะ สำหรับ Ragnarok นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่โอ้โห คลาสสิกนะครับผมหลายๆคนรู้จักกันคือมันเป็นเกมบน PC ที่แบบเจ๋งอ่ะนะครับและ port มาให้เล่นในมือถือด้วยถือว่าน่าสนใจครับน่าสนใจนะฮะ นะครับตอนนี้ก็มีบทสนทนานะครับผมเริ่มต้นนะฮะเกริ่นนำเฮ้ยบาโฟโผล่มา นี่มีนั่งบอลลูนไปด้วยนะฮะนี่เริ่มต้นมาเขาจะมี tutorial สอนเราครับเนี่ยเราก็มาดูระบบของเกมกันดีกว่าคร่าวๆนะฮะ ไปลุยกับหมีนะครับผมไป let's go โอเคมาไปลุยกันเลย เล่นบนมือถือนี่รู้สึกว่า สนุกไม่ต่างจากบนคอมเลยนะครับผม นะครับผมมาเรามาลองเล่นกันนะครับผม จะมาลุยข้ากันเหรอบาโฟบอกเฮ้อเป็นแค่หมีเดี๋ยวเธอโอ้โหมีสาวสวยด้วยเดี๋ยวโดนเลย มา โอ้โหเขาเรียก มากันเยอะๆอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าหมาหมู่นะฮะเขาเรียกว่าสามัคคีนะครับผม <laughs> เพราะเราเป็นพระเอกนะฮะถ้าเราเป็นตัวโกงเขาเรียกหมาหมู่นะครับผม เอาไปเลยระฆังกังวาน หมีบอกเฮ้ยแพ้ได้ไงวะ ดูลูกน้องเองแต่ละคนเซ่พี่หมีบอกเฮ้อ โอ้โหมาเลย มีท่าไม่ตายด้วยนะครับผม อลังการงานสร้างโอ้โหสมแล้วที่เป็นบาโฟโอ้โหใจเย็น ครับสำหรับใครไม่รู้นะฮะบาโฟก็เป็นโอ้โห บอสตัวหนึ่งเลยนะสำหรับ Ragnarok นะฮะผมก็จำรายละเอียดไม่ค่อยได้แต่ว่าเป็นบอสโอ้โหสำหรับผมก็ถือว่าใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะ เก่งมากครับบาโฟนะบาโฟเมสถ้าจะไม่ผิดจำชื่อเต็มนะผมเรียกบาโฟตลอดนะฮะ มา โอเคหลังจากที่เราไป ผจญภัยมานะครับตะกี้เป็นเหมือนการ survey นะครับแนะนำให้เราดูว่าเฮ้ยรูปแบบเกมมันเป็นอย่างไรนะครับผมนี่ก็จะเป็นการนำเสนอ Ragnarok อีกมุมมองหนึ่งนะครับผมอีกรูปแบบ gameplay หนึ่งนะครับผม ตอนนี้โอ้มี เครื่องประดับให้เราเลือกใส่นะฮะเริ่มต้นเกมเฮ้ยเราเป็นทาสแมว เขาเป็นทาสแมวเพราะฉะนั้นเขาต้องมีแมวนะฮะอันนี้มีอะไรนะลืมชื่อแล้วว่าโปลิง มีโปลิงซ้อนกัน3ตัวนะครับผมอ๋อคุณสมบัติเหมือนกันหมดนะเอาเป็นแมวแล้วกันอยากโดนแมวเกาะหัว น่ารัก โอเคอ๋อนี่เขาไปใส่ equip นะฮะ มา ใส่กันเลยทีเดียวมาปึ๊บนี่ใส่แมวบนหัวน่ารักเลย เดี๋ยวอย่าตดนะฉันเหม็น โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ มีกลุ่มผู้กล้ามานะฮะ มานะครับก็จะมีเนื้อเรื่องกันไปนะฮะตอนเข้าไทยนี้ผมรับรองว่าน่าจะน่าสนใจนะครับ ก็รู้สึกเข้าไปในดูในแฟนเพจหูมีคนกดไลค์รอเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับหลักแสนเลยนะครับผม ถือว่าเกมนี้ครับถือว่าน่าจับตามองระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ไปเราไปลองด่าน survey ที่2นะครับ ฟึบ ไป let's go นี่คือวันตายของเจ้า เก่งกับผู้หญิงอย่างไหนดอก มาโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหทำไมยิงแรงยังเนี่ยโอ้โห ตายซะ ไหนบอกว่าวันตายของเจ้าข้ายังไงล่ะโอ้โหขอโทษจากน้องสาวพอดีตะกี้แมวข้างบ้านพี่มันพูด นักพรตบอก ถึงเวลาแล้วที่เราต้องสำแดงเดช ใช่แล้วเพื่อนความจริงเรายังไม่เอาจริงกันนะเหมือนกับอุลตร้าแมนที่ต้องใช้ถ้าไม่ตายจนช่วงวินาทีสุดท้ายยังไงล่ะไม่งั้นเดี๋ยวใช้เวลาไม่คุ้ม ปักดาบแป๊บเกรดถ้าไม่ตายตอนนี้ก็น่าจะเต็มแล้วนะฮะเราสามารถกดใช้ได้เลยนะครับผม โอ้โหคือมีการกด skill นะครับใช้ถ้าไม่ตรงไม่ตายอะไรต่างๆด้วยถือว่าน่าสนใจนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเกริ่นของตัว gameplay นะฮะ มาลองไล่ skill ดูดีกว่าครับ
十字驱魔术。
ดูโอ้โหสมแล้วที่เป็นนักบวชนะฮะ skill แม่งอลังการงานสร้างมากนะฮะ
不堪一击。
โอ้นี่ combo กับเพื่อนใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอุกกาบาตรู้แล้วทำไมไดโนเสาร์สูญพันธุ์เนี่ยเพราะคนคนนี้แน่ๆนะฮะ โอเค แม่ตอนนี้ถึงเวลานักรบของเราแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหโล่นี่ก็ใช้งานได้เนี่ยเอาแล้วเก็บโล่ไปตอนไหนเนี่ยลูกอย่างกับกัปตันอเมริกาเลยเขวี้ยงไปแล้วเก็บได้นะฮะ โอ้โหหลักฟิสิกส์นี้ <laughs> เรียบร้อยเคลียร์ด่านที่2เรียบร้อยครับผม โอเคตอนนี้เราก็เคลียร์ด่านที่2เรียบร้อยนะฮะมา ตัวเกมก็จะเกริ่นนำโอ้ยนี่มีระบบฟักไข่ด้วยนะฮะมีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนของเราดูซิฉันจะได้ตัวอะไรออกมาขอดูหน้านายหน่อยคู่หู คู่หูของฉันก็คือ นกใส่หมวกนี่ครับผมลืมชื่อนะฮะ มา ฟึบ มา ตอนนี้ก็ยังอยู่ในบทเกริ่นนำนะนี่ไงนะครับผมเป็นงานเกริ่นนำนะครับผมฟึบ คือผมว่าเขาเกริ่นนำได้ดีนะครับได้น่าสนใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยพวกคุณตกใจอะไรกันน่ะหันหลังไปบอกซิเยบ้าเอ้ย เอากล่องไป โอเคหุ้ยอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์พินาศขึ้นนะฮะ โอเคสงสัยเราต้องหนีออกจากที่นี่กันแล้ว เฮ้ยเฮ้ย พวกนั้นหนีไปได้ อ้าวกรรม เนื้อเรื่องน่าจะมีการดราม่าเกิดขึ้นนะฮะ พอเข้าไทยเนี่ยผมเชื่อว่าการแปลจะทำให้เรารู้เนื้อเรื่องมากขึ้นนะครับผมแล้วก็น่าติดตามนะฮะ
与普隆德拉相距咫尺，曾经充满活力的小镇，在灾难的冲击下成为荒芜之地。
นี่ขนาดเล่นเซิร์ฟจีนรู้สึกว่า น่าจับตามองครับน่าจับตามอง ทีนี้นะครับหลังจากที่เกริ่นตัวเขาเรียกว่าอะไร เริ่มเนื้อเรื่องไปนะครับผมทีนี้เราก็จะหนีออกมาจากหมู่บ้านพร้อมกับกลุ่มนักรบทั้ง5นะครับผมทีนี้แหละ นี่ไงทำไมเราถึงมีครับคือนักรบทั้ง5เนี่ยเขาจะเป็นเหมือน teacher <laughs> ไม่ใช่แล้วเป็นอาจารย์เรานะครับที่ให้เราไม่เชิงว่าอาจารย์หรอกแค่เขาจะให้เราเลือกคลาสอะไรนะฮะว่าเราจะเล่นทักคลาสไหนนะครับผมสำหรับผมนะฮะเป็นคนดีอยู่แล้วครับนะฮะไม่ค่อยชอบทิมเข้าหลังใครนะฮะ assassin สิรออะไรอยู่นะครับผม <laughs> ตัวเกมนี้มีหลายอาชีพครับนะฮะมีนักดาบ นะครับผมนี่นะครับเขาให้ดูอยู่นะว่า ด้านเนี้ยมันมีความสมดุลด้านเกี่ยวกับ status ตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะฮะเป็นอย่างไรนะมีภาพให้ดูอยู่นะครับผมนี่ มีนักดาบครับ นักเวทเงี้ย assassin นะครับผมอันนี้ assassin นะฮะตอนเล่น Ragnarok นี่ผมชอบ assassin มากนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นพระใช่ไหมได้เป็นพระนะฮะ คอย buff อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาเรียกอะไร cleric ป่ะถ้าจะไม่ผิดนะฮะนะครับผมนี่ก็มีนักธนูนะครับผมนักธนูอ๋อนะครับผมขอเลือกนี่แล้วกัน assassin นะครับผมเรื่องเข้าด้านหลังคนอื่นขอให้บอก <laughs> เลือกเลยจ้า คุณได้เรียนรู้การเป็น assassin โอ้ อุ๊ยเดี๋ยวบาโฟเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหไม่โผล่มาพร้อมกับต้นไม้ที่พังเดี๋ยวใจเย็นๆสิบาโฟบอกเปล่าแค่เอาของมาให้ เลือกเอาจะเอาอะไร เอาปีกผีเสื้อไหม <laughs> ปีกผีเสื้อไหมเข้ากับเราดีครับนะฮะ ตอนนี้เราก็มี skill อะไรต่างๆนะครับผมมีได้เรียนรู้อะไรระบบอะไรต่างๆแล้ว
那一定很有趣。
ฟึบมาใส่ปีกก่อนนะครับผม เรียบร้อยโอเคอ๋อมีการตีบวกอาวุธด้วยนะฮะ
这家伙一定能卖个好价钱。
ตอนนี้ก็เป็นตีบวก10แล้วนะครับผม
那一定很有趣。
ไป เราลองไปลุยกันดีกว่าครับ let's go นะครับนี่ก็จะเป็นด่านแรกหลังจากที่เราหนีออกมาจากหมู่บ้านนะฮะโอเคไปเราไปลุยกันทีนี้เราจะมีตัวคนเดียวหรือเปล่าครับเพราะว่าตะกี้เป็นการเกริ่นนำนะครับเกริ่นนำเท่าที่ดูแล้วคือเดี๋ยวเราจะต้องได้หาเพื่อนร่วมเข้าทีมแน่ๆนะฮะดูแล้วนะครับผมนี่ โอ้ยมีแมวแมว บอกแล้วรักแมวรักแมวต้องทำไงข่วนหน้าแม่งเลย <laughs> นี่รักแมวแล้วเหรอเนี่ยนะฮะ เมียสาวละครังนะฮะ ไม่อยากจะ spoil The Masked Singer เลยจริงๆว่าเป็นใคร ไปทิมไป ละครังบอกนี่เอาไปเลยทุบโอ้โหเดี๋ยวทุบทีเดียวก็เจ็บแล้วทำไมต้องทุบสองรอบเนี่ยลูก มามีจิ้งจอกเก้าหางอยู่ด้านหลังสองตัวนะฮะย่องมาครับ ข่วนทีหนึ่ง อุ้ยแม่งหลบได้เอจิเยอะเหรอลูกทุบอีกทีหนึ่งหลับไปจ้า เรียบร้อยเวล4จ้า อู้มีด่านต่อไป <laughs> อุ้ยด่านต่อไปสู้กับเสือหรือไงเนี่ยอ๋อพอเราเคลียร์ดาวได้จำนวนหนึ่งนะครับผมเราก็จะปลดล็อกได้ของรางวัลนะครับผมได้เพชรได้อะไรก็ว่าไปนะครับผมโอ้ยมีน่าจะเป็นตัวละครด้วยนะครับผมนี่ น่าจะเอามาร่วมทีมกับเราเนี่ยแหละนะครับผม นี่นะครับผมมาเดี๋ยวออกมาดูนิดนึงว่าเรามีอะไรในหน้าตัวละครเราหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปอัปเกรดตัวละครให้เก่งๆกว่านี้นิดนึงอ๋อนี่อ๋อนี่เป็นระบบฟักไข่นะครับผมฟักไข่ นะครับผมฟึบโอ้โหมีเรื่อง quest ด้วยนะครับผมนี่เคลียร์ตรงไหนเสร็จเราก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของรางวัลตอบแทนด้วยนะครับผมถือว่าจะทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อกับตัว gameplay นะ คือการที่เล่นเกมผมชอบนะการเล่นเกมบน mobile เนี่ยคือบางทีอ่ะคือการที่ให้เราลุยด่านอย่างเดียวผมว่ามันอาจจะน่าเบื่อคือบางทีเนี่ยคือการลุยด่านสำหรับเราแต่ละทีบางอย่างน้อยก็ขอให้มีเขาเรียกว่าจุดประสงค์ achievement นะครับผมสำหรับผมถือว่าชอบนะ มีของรางวัลตอบแทนเรื่อยๆนะครับผม โอเคมา ไป let's go เราไปลุยกันหน่อยกันต่อเลยดีกว่า ตรงนี้มีสีแดงคืออะไรเอ่ยไหนดูซิ อ๋อโอเค เป็นเหมือนพวกระบบเติมเงินนะครับผมใครสนใจก็ลองเติมดูได้นะฮะหลังจากที่เซิร์ฟไทยเปิดแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ เฮ้ยกะว่าจะตีตัวละครดีกว่า <laughs> เดี๋ยวตีอาวุธให้ตัวละครแป๊บนึง โอ้เหมือนตัวเกมจะมีระบบ นี่เขาเรียกอะไรออนไลน์รับไอเทมด้วยนะฮะโอ้โอเคตอนนี้เราตีบวก
让我们找点乐子。
ตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับผมตีบวกไอเทมในตัวละครเรียบร้อยแล้วเราไปลุยต่อเลยไป let's go ไปด่าน2เจอกับเสือนะฮะ let's go อ๋อนี่ไงเราสามารถกดอ๋อนี่ อ๋อนี่ไงมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีมที่จะพาเราไปลุยด้วยนะครับผมโอ้โอเคโอเคมา นี่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะพาใครไปลุยกับเรานะฮะมานะครับเหมือนคอนเซ็ปต์ของลิเวอร์พูลเลยฮะ you will never walk alone นะครับคุณไม่ได้เดินเพียงลำพังนะฮะ โอ้โหเสือบอกเฮ้ย แม่สาวน้อยจะทำอะไรฉันได้ เราบอกไปเฮ้ยเดี๋ยวโดนทิ่มหน้าแล้วเดี๋ยวก็รู้ มันนี่เลยทิ่มเลยนะฮะมาลองดู skill เพื่อนเราดูสิโอ้โห โอ้โห OP จังวะโคตรแรงเลย <laughs> ดอกเดียวหลับครับจริงๆหลับครับมีหลับมางานนี้นะฮะ ได้5ดาวไปดินะฮะ อยากกินไก่ย่างเนี่ยพูดถึงนะฮะ แม่ไม่น่าเปิดประเด็นเรื่องไก่ย่าง5ดาวกันนะฮะเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไปลุยด่านที่3มาต่อครับ ไป พา พี่นี่ นกถือไม้เท้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ใครสำหรับคนที่นกเรื่อยๆนะฮะผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วย <laughs> นะครับผมเพื่อ นะครับผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะสำหรับคนที่นกมานานนับปีนะฮะนกต่อไปครับนะฮะไม่ใช่แล้วโอเคอุ้ยมีการใส่ skill อุ้ยเอ้ยนี่ไงคนนี้ไงที่ขับไล่เรามาจากหมู่บ้านเนี่ยใช่ปะ แรกๆเหมือนเขาก็คุยดีกับเรานะ น่าจะมีการทรยศเกิดขึ้นนะฮะ โอเค เรียบร้อยโอ้เพื่อนเราเวล3แล้วนะครับผม มาลุยต่อด่าน4เลยนะครับผม เพลินนะถือว่าเพลิดเพลินดีเหมือนกันนะครับผม นี่ ไปลุยกันต่อเลย โอ้ มีคุณเมดนะไม่อยากรังแกคุณเมดเลยอ่ะเมดออกจะน่ารัก ทิมหน้าอีกทีนึง ถือว่ามาหลายคนนี่ถือว่าสบายขึ้นนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นแค่โปลิงเลี่ยมากันบอสเหรอนี่เป็นแค่โปลิงโอ้โหนี่ตบเลยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่โปลิงหรืออะไรเนี่ยทำไมถึกจังเลยเฮ้ยอัดเดี๋ยวอย่างนี้ต้องอัดละอัดท่าก่อนโอ้โหเฮ้ยโปลิงมันโหดเกินคนนะเนี่ยโอเคลองยัดไม่ตายดู ไปเลยฟ้าผ่า อุ้ยอัดไม่เข้าวิเฮ้ยยิ่งอัดยิ่งตัวใหญ่เดี๋ยว what the fuck โบลิ่งเฮ้ยทำไมยิ่งอัดยิ่งตัวใหญ่อ้าวกำ <laughs> โอ้ยเหมือนอัดไปเรื่อยๆปุ๊บเหมือนโปลิงซึมซับ damage ไปเรื่อยๆแล้วจนตัวแตกครับ <laughs> เฮ้ยเนื้อเรื่องมีหักมุมอย่างนี้ด้วยเว้ย <laughs> โอ้โหตะกี้ตกใจเลยทำไมยิ่งอัดยิ่งตัวใหญ่วะ เฮ้ยถือว่าเขาออกแบบมามีความแบบกวนโอ้ยเล็กๆอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ออกแบบมามีความกวนโอ้ยอยู่เล็กๆเหมือนกันครับนะฮะ ในของรางวัลเพิ่มเติมครับ งอ มา ตอนนี้เขาก็จะแนะนำระบบอะไรไปเรื่อยๆนะฮะถือว่าดีเหมือนกันนะทำให้เราได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผม ปึ๊บได้อะไรเนี่ยโอ้โหปลดล็อกมากมายเลยนะครับผมงอ ปึ๊บอ๋อนี่อันนี้เป็นอ๋อมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับใช่ไหมน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ คือมันเชิงว่าสัตว์เลี้ยงหรือคู่หูก็ได้แล้วแต่ใครจะเรียกผมเรียกสัตว์เลี้ยงแล้วกัน นะฮะนี่มีโปลิงลุยด้วยนะฮะ น่ารัก <laughs> ฟังเสียงดูดินะฮะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะอยากทำเสียงแบบดีเจบุโกะฮะน่ารักอ่ะ เรามาเอ้ยผมอัพเพื่อนดีกว่าไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมอัปเกรดทุกคนแป๊บหนึ่งครับเฮ้ยเรามี cash นิดนึงแล้วเรามาลองสุ่มกันดูหน่อยดีกว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับผมมา ดูซิเราจะได้ตัวเจ๋งๆไปช่วยลุยก็ได้ครับ คือโอ้โหจงออกมาโอ้ยเงิน 30,000 <laughs> ทำไมเราอับโชคงี้โอเคไปลุยกันต่อเลยครับ Let's go นี่มุ่งสู่ด่านที่เท่าไหร่เนี่ย5ป่ะน่าจะ5นะครับผมน่าจะที่5นะ ไปเลย สนุกสนานนะครับถือว่าเล่นเพลิดเพลินเลยนะครับ อ๋อโปลิงนี่ออกแนวเป็นตัวออกมาป้องกันนะครับผมเป็นตัวกันนะฮะอยู่แนวหน้าให้นะฮะ โอ้ นอกจากจะน่ารักแล้วยังมีประโยชน์อีกนะฮะเนี่ย โอ้โหมีคุณเมย์2คนเลยนี่ฮะเนี่ย ความน่ารักคูณ2สิจ้าอย่างนี้ โอเค ข่วนหน้าเลย มา อุ้ยอ๋ออันนี้มี3 wave เหรอเนี่ย3หรือ2อ๋อ2แล้วถูกแล้วนะฮะมายัด skill ไป นี่ไงคือซ้ายบนเขาจะบอกอยู่ฮะว่ามีกี่ wave แล้วอ๋อและมีเวลาจำกัดด้วยนะครับผม หลับไปสิ <laughs> ไม่หยามคือใครไม่หยามรู้จักกายบางโพหรือเปล่านั่นโก้จริงๆอ่ะ มา เรียบร้อย ด่านที่6ไปแต่เราลุยกันไปเรื่อยๆครับ ถือว่าตัวเกมนี้ สนุกครับสนุกนะฮะก็สนใจก็ลงทะเบียนกันได้นะครับลงทะเบียนกันได้นะฮะ เดี๋ยวให้ลิงก์ลงทะเบียนไว้ที่ด้านใต้ description แล้วกันนะครับผมสำหรับ Ragnarok Revival นะครับผม ปึ๊บ นี่มอนหรือ นุ่นเนี่ยเปาะจริงๆ <laughs> มาเฮ้ยโปลิงมี skill ด้วยไหนดูสิ โอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อเป็น buff ครับเป็น buff ให้เพื่อนเนี่ยฮะ โอ้โหเฮ้ยบอสตัวนี้ถึกนะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่อ่อนๆนะถึกนะไม่ใช่ไม่ถึกเฮ้ยหรือว่าตะกี้เราอัดไม่โดนเนี่ยน่าจะอัดไม่โดน <laughs> นะเฮ้ยพอเราอัดตรงๆมันก็เปาะนะแสดงว่าเราอัดไม่โดน skill ตะกี้นะฮะ หุ้ยได้กล่องมาด้วยอ่ะได้กล่องอะไรเอ่ยแล้วค่อยไปดูกันนะครับผม หูตอนนี้เราถึงด่านที่7แล้วนะฮะ มาเดี๋ยวเราลุยอีกกันสักอีก2ด่านนะครับผมเพราะตอนนี้นี่ไงอีก2ด่านก็น่าจะครบ40ดาวพอดีแล้วนะฮะ แสดงว่า chapter แรกมี8ด่านนะครับผมไป ชึบ ไปกันเลย โอ้โหโอ้โหโปโลเราไอ้โปลิงเราชนปิวเลยฮะผมชอบเรียกโปโลขออภัย <laughs> ติดมาโปลิงนะครับผม ปึ๊บ ช็อตเดี๋ยวยัด skill ไปเอ้า SP ไม่พอเหรอตะกี้เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมีสาบเลือดเราด้วยนะฮะ มา ชนเลยโอ้โหสบายครับที่เหลือนะฮะนี่แค่สกิดก็ตายแล้วนะฮะแค่สกิดก็ตายแล้วครับ ปึ๊บ level up เหรอน่าจะ up นะโอ้เวล9แล้วฮะ มาเรามาลุยกันด่านสุดท้ายกันดีกว่านะครับก่อนจบคลิปนี้ นะครับผม เพลินดีนะครับผม ถ้าเป็นบอสตรงไหนเอ่ยอ๋อนี่อ๋อนี่อ๋อเหมือนเป็นการวนกันมาถึงตรงนี้นะครับผม มา ถึงเวลาสะสางแม่บังอาจขับใส่เล่ส่งข้ามานี่ มาถึงเวลาที่เจ้าต้องชำระแค้นข้าจะชำระแค้นเจ้าแล้ว ข้าจะสอนให้เจ้ารู้จักถึงความเจ็บปวดโอ้โห อยากรู้ว่า โอ้โหนี่แม่สาวคนนี้แรงควายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แค่ ตะปบนี่ปลิวไปไกลเลยนะฮะโอ้โห เฮ้ยคุณลุงคนนี้ไม่ธรรมดานะใช้กรอบรูปช่วยด้วยนะฮะ กรอบรูปแกเท่มาก นะฮะแต่แกนูบครับเปาะนะฮะยัด skill ไปเลยทุกคน หลับไปสิ <laughs> เรียบร้อย เวล10ครับ10ไหม10ไหมไม่10 <laughs> เคลียร์ โอ้ เมืองหรูจังเลย โอเคอ๋อนี่มีแผนที่ครับนะฮะโอ้ เดี๋ยวนะอ๋อเป็นเหมือน quest นะครับผม ได้รับข้าวของอะไรก็ว่าไปนะฮะกดรับก่อนกดรับได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะปึ๊บ อ๋อโอเคมาดูเนื้อเรื่องก่อนนะฮะ อ๋อมีมารับ quest ต่อนะครับผม ถือว่าสนุกสนานนะครับถือว่าสนุกสนานเลยอู้เวล13เลยนะครับผม โอเคมา คือมีของอะไรพอไหมไม่มีนะอ๋อนี่เราสามารถเอานิ้วจิ้มนะครับบนพื้นหน้าจอนะครับถ้าเราอยากเดินไปทางไหนได้ด้วยนะ โอเคฟึบนี่ไง อย่างเช่นเดี๋ยวผมกลับไปที่ตะกี้กันไปรับของนะครับไปรับของเราเคลียร์ด่านเรียบร้อยแล้วนี่เราได้40ดาวนะครับผม นี่ไงเราได้40ดาวงอ โอเคนะครับผมก็ Ragnarok Revival ก็เป็นอีกหนึ่งเกม mobile ที่น่าจับตาและน่าสนใจนะครับผมบอกตรงว่าน่าสนใจครับลองเล่นมาแล้วก็ถือว่าสนุกเพลิดเพลินใช้ได้เลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมดีนะครับผม เป็นอีกหนึ่งเกมฮิตจากบน PC ที่ port มาให้เล่นบนมือถือ ในแบบรูปแบบหนึ่งก็ถือว่าน่าสนใจระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็ใครสนใจก็ไปลงทะเบียนมาเล่นกันได้นะครับผมก็ตามที่ลิงก์ด้านใต้ description เลยละกันนะครับผมก็ตัวเกมจะเปิดให้เล่นวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันนะครับก็ อย่าลืมไปลงทะเบียนมาเล่นกันนะครับผม นะครับหวังว่าตอนเปิดเซิร์ฟ พอเซิร์ฟไทยเปิดแล้วเดี๋ยวอาจจะเล่นแล้วก็ เรามาเจอกันนะครับในตัวเกมนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็สมัครรับข้อมูลด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ